สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายหน่อไม้ถุงนะคะ เป็นหน่อไม้ลวกนะคะ หน่อไม้ธรรมชาติค่ะ หน่อไม้ไผ่ลวกนะคะ ก็จะมีลำเล็กลำใหญ่ แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะคะ 6 ขีดถึง 7 ขีดค่ะ ถุงละ 20 บาทนะคะ สามารถเก็บได้นานนะคะ ไม่เปรี้ยวค่ะ ก็จะมีหน่อไม้ดองนะคะ ขวดละ 20 บาทค่ะ ไม่ใส่สารกัดขาวนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ที่ไลน์นะคะ YEN นะคะ slash นะคะ แล้วก็ 38 ค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0657599051 ค่ะ ขวดละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ยัดแน่นๆเลยค่ะ ไม่ใส่สารกัดขาวด้วยนะคะ หน่อไม้ธรรมชาติค่ะ หน่อไม้ตามภูเขาค่ะ ไม่ใช่หน่อไม้ปลูกนะคะ รับรองว่ากรอบหวานอร่อยค่ะ